โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับ มันดึงมาใกล้ๆ สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มาดูเสาวรสครับ มันโตก็โตบางโตก็ไม่โต เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องถอนหญ้านะหญ้าเต็มแล้วขึ้นละ นี่1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้เด็ดออกครับ ตัวนี้อันนี้เป็นตัวที่ไม่ดี ต้องเด็ดออกครับ นี่ กำลังขึ้นเลยครับผม อุ้ย อ๋อนี่อันนี้โอเคอันนี้ดี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้เดี๋ยวออกเลย ตอนไม่งานมันจะโตไม่มันยังไม่พุ่งครับ เนี่ยเหลือเท่านี้ครับให้มันได้ ให้มันได้นี่บ้าง อันนี้ยอดขึ้นถ้าเด็ดออกครับ โอ้ โอ้นี่เห็นไหมมันอันนี้ไม่ได้ครับโอ้ย มันคือสองยอดอ่ะ เอาหน่อยยอดหนึ่ง เอายอดหน่อยดิ อันนี้ออกครับให้ขึ้นยอดเดียวพอ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาพรวนดินให้ สวัสดีครับ ตอนไล่ไปทีละต้นทีละต้นครับ อันนี้ขึ้นสองอันไม่เอา ขึ้นอันเดียว มันจะออกครับ ข้างล่างออกได้เลย ทำไปดูนี่มันจะขึ้นมั่วซั่วเลย โอ้นี่ต้นไหนเนี่ยสองต้นนี้ต้องเอาต้นหนึ่ง มันจะมีต้นนะถ้าเนี่ยอันนี้เลยกิ่งอะถ้าตอ อันนี้พันธุ์ทั่วไป ถ้ามันเลยตัวนี้ขึ้นไปเนี่ยมันจะพันที่ต้องการปลูกถ้าอันนี้มันขึ้นต่อก่อนที่มันจะต่อกิ่งนี่ เอาออกครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยออกดีกว่า แค่เอาตะไคร้มาตัดครับดูกลัวมันกระทบตอนนี้ 5 6 7 8 9นี่ออกเลย รอครับ เดี๋ยวทุกคนนำไปเลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมานี่ก็ไกลมาตัดครับผม ผ่านใบมันจะเหมือนกันใบมันจะต่างกันนิดนึงครับ มันต้นก็สูงกว่าทุกก็เตี้ยนะครับ อันนี้เอาออกเลย เนี่ยต้นที่เตี้ยก็เตี้ยเตี้ย เตี้ยก็เตี้ยเลย ดูต้นนี้ ต้นน้ำไม่ขึ้นเลย ตาย ตัวนี้ตาย ตัวนี้ตาย โอ้นี่ดีดี 1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่ออกครับ นี่ออก10 ใบ ไม่ได้กับไก่มานะวันนี้ครับ ทำไมต้องตัดเพราะว่าถ้าเราไม่ตัดนี่ยอดมันจะไม่พุ่งครับมัน ต้องคอยเลี้ยง ใบที่อยู่ด้านล่างเนี่ยครับฉะนั้น เหลือให้มันได้รับแสง สังเคราะห์แสงแค่10 ใบพอครับ ที่เหลือเอาออกครับ เดี๋ยวพอโตขึ้นมาปุ๊บเราตัดยอดดีครับตัดยอดเพื่อให้มันเตะข้าง ให้มันเตะข้างข้างบนครับต้นบนให้มัน พอมันขึ้นมาแล้วก็ตัดยอดแล้วก็ให้มันเตะข้างครับ ต้องกิ่งต้อง ไม่ใช่ว่าอันนี้ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวลูกได้เลยครับมันต้องตัดออกถ้าขึ้นมาสูงต้อง
抽掉一个，
ฮะ
这个应该抽掉一个。
เดี๋ยว ตัดออกแล้วก็มันจะเตะข้างสองข้าง สองข้างแล้วทีนี้เรา ก็ตัดอีกทีหนึ่งมันจะได้ไหมที่มันจะได้ยอดที่3นั่นแหละมันจะได้ลูกครับไม่ใช่ง่ายๆนะ โอ้ครับ ไม่งั้นมันจะช่วยแย่ง มันย่อมันจะไม่ย่อมันจะไม่พุ่งครับ มันจะขึ้นช้า เด็ดออกเลยเหลือไว้10 ใบครับผมบอกเลยนะ1 2 3 4 น้ำขังครับไม่ใช่ครับไม่ได้รดน้ำหลายวันแล้วลืม สวัสดีครับทุกคนนะครับ มา2-3 คนนะเฮ้ย <coughs> นี่ออกนะครับ ให้เหลือแค่บน10 ใบพอครับผม เราได้เลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอากระไกรมานะครับพรุ่งนี้จะมาทำเนี่ย แต่ให้พ่อกับแม่ช่วยมา ถอนหญ้าด้วย อยู่บ้านไม่ค่อยเป็น ชอบกำลังกายพ่อกับแม่เนี่ย ตอนนี้มันยังเหลือต้นที่ยังไม่ได้ปลูกนะครับ <coughs> โตไม่ทันกันแน่เลยเนี่ย คือไม่ได้พร้อมกันแน่เลย อันนี้ยอดไปอ่านไม่เอา เอาเดี๋ยวครับเนี่ย สวัสดีนะครับสวัสดีครับ ใช่ครับตัดตรงนี้ครับตัด พอมันขึ้นมาใช่ไหมครับถ้าเราตัดตรงนี้ปุ๊บมันจะแตกหน่อตรงนี้ครับไม่แตกข้างเราก็จะพาดไปอันนู้นอันนึงแล้วก็อันนี้อันนึงอย่างเงี้ย พอมาถึงนี่ถ้าว่าพอขึ้นถึงนี้ใช่ไหมครับขึ้นถึงยอดถึงนี้ปุ๊บเราก็ตัดยอดตรงนี้เลย แล้วทีนี้ยอดมันก็จะแตกออกไปอันนี้หนึ่งเส้น อันนี้หนึ่งเส้นเนี่ยแล้วก็ถ้ามากกว่านี้เราก็ สองเส้นแล้วก็ นี่ครับแล้วก็พอมันขึ้นมาแล้วก็พาดไปตรงนี้ครับแล้วก็พาดไปนี้พอขึ้นมาทีนี้ปุ๊บ ถึงนี้แล้วก็ ถ้าจะไม่ผิดคือรอดเดททีนี้แล้วก็ให้มันทีนี้แล้วก็มาไป ก็ยอดที่3นะครับ แต่มาโตไวนะผมว่า ไม่มีอะไรง่ายหรอแม่ แต่ว่ามันดูแลง่ายแค่ไหน มันใช้มันโตเร็วดูแลง่ายเก็บผลผลิตได้ไวอยู่6 เดือน เดี๋ยว <coughs> เสร็จแล้วขายอะไรกันเนาะ ออกเลย ออกเลยเนี่ย ต้องพ่นดินแล้วต้องพ่นดินแล้ว ไม่ได้พ่นดินนี่ ตายเยอะเลยนะบางต้นก็ไม่ขึ้นเลยอ่ะต้นไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นเลย ดูดิหญ้าเต็มเลยเนี่ยเราดึงหญ้าครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อน ดูหญ้าออก ถ้าดีอย่างเงี้ยดึงได้ดึงยากง่ายนะ ถ้าดินแบบไม่นุ่มนี่โอ้โหดึงยากยากคนนี้ดึงโคตรยากเลย วันนี้ว่าจะหยุดจะเด็ดแค่ยอดเดียวครับ ไม่อยาก ถอนหญ้าเดินถอนเนี่ยนึง ดูรกไปนะเนี่ย นี่ ล้างมือล้างมือ มาต้นนี้ดีนะแม่มาต้นดีมากเลยครับมาต้นนี้ขึ้นดีมากหมดเลย ไอ้ที่ไม่ดีก็ไม่ดีเลยแต่ขึ้นดีก็ดีดี มันต้นไอ้ กิ่งเขาเรียกนะ พันมาเนี่ยต้นละ60 บาทนะครับ ถือว่าแพงอยู่นะครับ โหนี่ไม่ไหวแล้วเนี่ย ตัวนี้จะขึ้นไหมเนี่ย ไม่ขึ้นอยู่ ต้นเอาถั่วเจ้าอะ ถอนหญ้าก่อน ถ้าไม่งั้นนี่ตายแน่ โอ้โห ดูจ้าดิ ขี้ควายเอามาติดกับขี้ควายแน่ๆเลยเนี่ย ผมเคยมาถอนน่ะพอมา วันนั้นมาถอน โอ้โหถอนไม่ได้ครับ ดินมันไม่โดนน้ำนี่มันแข็งมากเลย พอดินโดนน้ำแล้วดีเลย ไปโต ถอนใจแล้ว โตเร็วๆอย่าขี้เกียจ ขี้เกียจนี่ เปลี่ยนนะไม่เก็บไว้ ต้องสองข้างเลยครับ เร็วๆๆถอนยาดิ ฮะ มาละ
我ว่า不累的
ก็ แท้เลย
还得把丫头，还玩不
เดี๋ยวเราปิดเลยเอาปิดเลยเดี๋ยวปิดฝั่งนี้กัน ฝั่งนู้นมันจะได้ไปฝั่งนู้นก่อน เดี๋ยวปิดฝั่งนี้กันครับ
<laughs>
เดี๋ยวถ้ารอบนี้เสร็จนะถ้ามาโอเคผมจะปลูกอีก สวยด้วยเพราะถ้ามันสวยก็พอละ พี่เกียรใส่รองเท้าไม่ใส่รองเท้าดีกว่า เนี่ยหนัก หมอดีนะครับ140คนนะครับ ที่มาถอนหญ้าเสาวรสครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พา พวกไม่มาถอนด้วย เรื่อยๆมาจอบที่มาจอบเรื่อยมาจอบเนี่ย
哟，啊这不节目我不，
กุญแจเลย
不接什么呢？
โอ้ลูขาเผาเอ้ยเอาไว้เล่นนี่
啊？
เอาเลือดฟินเนี่ย
我好比你这是
อย่าเสียฟินเนี่ยคนละ
เนี่ยเปียรบีก็ทุกที่เนี่ยหรอ ว่าเราบี ก็ทุกที่เนี่ยก็ตอน นั่นแหละอาเจนมาเน้นที่อันนั่นแหละ ที่จะไล่สวอตไว้เทวดาเทยเทวนะ
ได้เลย
เทละ不要你听了。
ได้เลยแล้วพูดเลยนะ ได้เลย
အကေဘင်တင်အကေတကူဘာနေရကတဲ့နေလဲဘောဒီလိုက်ဆိုတဲ့ရခုတော့မနာဖနာလဲဘာညာအိုတီရောလဲမ
我觉得，
ဟမ်
我觉得，
အိုတီမရ
还有去，别说了，
ရဘင်တင်နေရမနဲ့အဘူပြောဆောင်းနာပါတဲ့
拍过哎，屁股跑了要我看是哪不对不对看呢？
โอเคโอเค
少拍没呀？
你不看没呀？
เอาไว้เดี๋ยว
对对，对，5,000了，就看哪个呢？不贵，5,000呀，你说5,000呢？
ที่จะบอกอย่าว่าบางความไม่ใช่ประจำกันนี่
我们如果听你讲，啊给，啊那个不，哎，那个周末别来玩的，
งานแหลมโทมาโทษเลย
别来点没呀？โอเคโอเค
มาโทษเลย
ไปลองอยู่นี่ที่สุวิไลว่ามันคือเราเวลาเข้าเราโตมัน
สวัสดีครับสวัสดีคนครับโอ้โห อยู่บ้านดีกว่าครับไม่ทำอะไรอยู่เฉยๆแต่กลางวันนี่สู้เด็ดไม่ไหวบางทีครับบางทีมันร้อนไป ต้องไปทีละแถวครับจะได้ไปมั่ว เอาไป ตัววันตัวคืน ไม่ต้องใส่ถุงมือหรอกแม่ ตอนเด็กไม่เป็นไรเลย เลิกปิดน้ำได้เลย โอ้พอ ดินมันโดนน้ำนี่มันจะดีขึ้นเยอะเลย อ้าวว่ะ นี่อะไรนะหินนะ หินนี่ว่ะ ธันวานี่ไม่น่าทานนะฮะถ้าธันวานี่โต ลูกทานนี่ดีเลย สวัสดีครับ จะดูหน้าและดูดินดูหน้าดีกว่าดูดินดีกว่า ต้องปรุงดินนะไม่งั้นเดี๋ยว เลือกมาจอมาดิเอาจอมาดิ
มาลองพี่เนี่ยอะไรยังโง่ อยากได้เนี่ย
ทำค้าเรียบร้อยแล้วครับครู ทำค้าเรียบร้อยครับผม แต่ก็ยังไม่หมดนะมาหน่อย
สวัสดีครับ รองเท้าก็ไม่ใส่รองเท้าก็ไม่ใส่ ไม่ใช่ครับ
แต่ทำไม ดินมันหนาเท้าดิ
ฝนตกมันก็ ถอนง่ายใช่ครับ ดูหน้าลูกชายครับโดะก่อนนะแม่เลย
บอก
ตอนนี้แบบ หลาน สู้แดก หน้าสู้ดินครับ สวัสดีครับ แม่ก็ขีดฝนตกที่เธอไม่ใช่ใช่ครับผมไม่ตก
โอ้
ท้องฟ้าสดใสครับวันนี้
ดีเนี่ย ต้องแบบนี้
นี่ปวดดีครับ สวัสดีครับ สงสารเศรษฐีแท้นอนเลยมาถอนหญ้า
โอ้ย นาแค่นี้เอาอะไรมาส่ง
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
คือมันไม่หนักนะถ้าเราทำอะไร
ลูกโต้สวรสก็ได้นะครับ
ก็ใช่ครับไม่มีคำว่าเหนื่อย ไม่มีคำว่าลำบากหรอกถ้าเราเป็นอะไรที่เราชอบ แล้วก็ทำให้สนุกไปด้วย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
มันรอดก็พอละกลัวไม่รอดใช่ไหม
แม่สอนน้ำท่วมไหมครับ น้ำท่วมเป็นบาง พื้นที่ครับ แต่ที่นี่ไม่ท่วมครับที่นี่ก็เปิดน้ำครับก็ดูดน้ำมาจาก ก็ดูดน้ำข้างล่างครับ พอเสียก็ดีใจแล้วครับครับผม ยืนให้กำลังใจครับ เก่งมากเลยลูกขยาวด้วยครับผมขยาครับครับ
นะ เดี๋ยวน้อยอ่ะ เดี๋ยวน้อยอ่ะ
หลาสู้ฟ้าหน้าสู้ดีใช่ครับ ไม่ใช่หน้าสู้ฟ้าหลาสู้ดีกันนะนี่หลาสู้ฟ้า หน้าสู้ดีนะครับสวัสดีครับ รอโชว์มาออกดอกออกผลใช่ครับแม่ นี่ก็ เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งต้นครับตอนนี้หายไปแล้วครับต้นนี้ สวัสดีครับ
โอ้ สุดยอด
ครับ
ถ้าเขาไม่ดื้ออ่ะ
พาเลแตะ ตาเตอก็นาเลียกันละ พาเลแตะ แต่พาเลแตะตาเตอ เกาะนาแหล
ผ่านไปแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับไปไหนกันมาไม่มาช่วย นอนนาครับ มาตั้งแต่เมื่อกี้ครับ อยู่สนามบอลเพิ่งมาครับผม พออยู่สนามบอลเพิ่งมาครับแต่ว่าพี่นพมาก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพยาจังครับอาปากับอามูกินทุกคนทุกอย่างครับผม ขอบคุณนะครับที่ไลฟ์สดให้แม่ดู เดี๋ยวถ้าแม่ชอบดูนี่เดี๋ยวให้พี่ไลฟ์สดให้ทุกวันเลยครับ จบเล็กๆถากหญ้าเสร็จ เอาละครับแม่ไม่ต้องทานข้าวกัน มาเฝ้าลูกชายถอนหญ้าใช่ครับ เดี๋ยว กินทานข้าวไปด้วยดูไปด้วยก็ได้ครับ โดนไป1%แหละ
ไป1%โอเค มาขึ้น มาพี่นา
ฮะ
พี่นันนี่
เดี๋ยวอันนี้ ต่อรอจะนี่เนี่ย
น่าสนใจเสร็จ
เดี๋ยวไปไล่สวยเพจหนึ่งนะครับ อันนี้ตอนนี้นี่แบตเหลือ 1% นะครับแบตหมดแล้วครับ เดี๋ยวไปไล่สวยเพจหนึ่งนะครับสวัสดีครับ